สิผัดไข่สู่กินมื้อนี้ เป็นเชฟเก่าเลย
แม่นบ่พ่อใหญ่
แม่นแหละ ผัดไข่ใส่กะหล่ำ
โอ้
เป็นเชฟเก่าอยู่โรงแรมแปดดาวมาก่อน จองตกขี้ดินจ่อยเนาะ
คือเก่งแท้ หอมเด้เฒ่า
หืม
หอม
หอมบ่
เขาหั่นจั่งซี้ติ โอ้ ยอดสุดยอด
แซ่บเฮาเครื่อง เครื่องเคียงเฮาต้องถึง แซ่บใส่มะเขือเทศ
อืม
ผัดไข่ใส่กะหล่ำ
โอ้
เข้ากับบรรยากาศยามมื้อหนาว ไปแล้วบ่ล่ะ
ไผ
พอข้อยไปเฮ็ดงานแล้ว นี่อยู่กับเมียสองคนครับ ลูกโรงเรียน
โอ้ หอมเด้เฒ่า
หอมบ่
อือหอมหอม แซ่บคัก
เฮ็ดลงไป
โอ้เป็นนัว ยัง
ผง
โอ้อยู่โรงแรมเฮ็ดจั่งซี้บ่
แป้งนัวแป้งนัว
โรงแรมเฮ็ดจั่งซี้
เดี๋ยว ซอสหอยมาก่อนนะ
ซอสหอยได้ได้ได้
ตาลผมด้วยครับ จอมกิน สมัยยุงแรมพี่น้องเสิร์ฟสมัยยุงแรมก็เฮ็ดกับข้าวนี่นี่
มาแล้วมาแล้ว
ผัดให้ ผัดให้ลูกค้า
อืม
บาง อ๋อ จอมหอยจักหน่อยโอ้เบิดละ
เบิดแหละ เบิดแล้วค่ะโอ้
หอมบ่
อืมหอมหอม
ใส่ไข่
โอ้สองสี่แล้วติ
แน่
ว้า เอเหล่แล้วแซ่บครับ
แซ่บเลย ใส่ข้าว
ฮะ
ใส่ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าบ่มี
พอแล้ว พร้อมกินเลยแบบพร้อมตักกินเลยบ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอละ หอมไปหอดสามบาทแปดบาทได้เลย หอมทานจานบอกจานบ่เท่า
จานมาจานมา
จานเนาะ โอ้ยเกลือ
อืมแซ่บ แซ่บด้วยล่ะ ตัวมะเขือเทศ ไม่มอแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว เอาเล็กขีดเดี๋ยวดิ
ลอย
โอ้คือเป็นตะกินไทเท้า
ชิมเบิ้ง
หอมหอมหอม
แซ่บ
ใส่เขา
อ่ะ
โอ้โหเกลือมันเกลือหาก่อน
พอ